สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้มาพบกับอาจารย์พัฒน์อีกแล้วนะคะ กับวิชาโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิตินะคะ และหน่วยที่ 3 นี้เราก็จะมาสร้างเครื่องมือนะคะ ที่ชื่อว่าแบบสอบถามกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำการกำหนดหัวข้อ แบบสอบถามของเราก่อนนะคะ ในที่นี้ของครูจะใช้ หัวข้อที่ชื่อว่าความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการ บริการ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนนะคะ โดยจะแบ่งเป็น 3 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 จะเป็นคำถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปนะคะของผู้ตอบแบบสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นเพศ ระดับชั้น ประเภทวิชานะคะ อายุ อาชีพ รายได้ ส่วนสูง น้ำหนัก พวกนี้คือข้อมูลทั่วไป แต่ ในที่นี้เราจะต้องดูให้สอดคล้องกับ หัวข้อที่เรากำหนดมาด้วยนะคะ หากหัวข้อของเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจน นะคะ นักศึกษาระดับไหนสาขาอะไรแบบนี้เราไม่ควรจะถามเกี่ยวกับระดับชั้นแล้วก็สาขาแล้วนะคะ เราควรจะถามอะไรที่สำคัญจริงๆ ต่อไปตอนที่ 2 ตอนที่ 2 นี่จะเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราทราบถึงความพึงพอใจนะคะ ตอนที่ 2 ของครูจะใช้ชื่อว่าความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการให้บริการของสถาบัน โดยครูจะกำหนดแบบ Rubik Scale นะคะ ก็คือเป็นเกณฑ์ออกมาเลยชัดเจน 5 ก็คือมากที่สุด 4 ก็คือมาก 3 ก็คือปานกลาง 2 น้อย 1 ก็คือน้อยที่สุด อันนี้เป็นระดับ การวัดความพึงพอใจนะคะ ต่อไปเรามาสร้างคำถามนะคะที่เกี่ยวกับความพึงพอใจที่เราต้องการจะถาม ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถ ตั้งได้มากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ครูทำให้เป็นตัวอย่าง ก็จะมีแค่ 5 คำถามนะคะคำเนื้อหาสาระด้านที่ 1 ก็คือความพึงพอใจ เกี่ยวกับความสะดวกของการใช้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็จะมีระดับให้ 5 4 3 2 1 ตรงนี้ ซึ่งเราแปลความหมายให้แล้วนะคะที่อยู่ด้านบน หรือว่าไม่เคยใช้บริการนะคะ เมื่อสร้างคำถามเหล่านี้เสร็จแล้ว ก็ไปยังตอนที่ 3 ตอนที่ 3 ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะ ตอนที่ 3 ก็คือข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอื่นๆนะคะเกี่ยวของผู้ตอบแบบสอบถาม ในส่วนนี้จะ ทิ้งไว้ให้เป็นปลายเปิดนะคะ ซึ่งผู้ตอบแบบสอบถามสามารถที่จะตอบอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะ ข้อควรปรับปรุงแก้ไข ข้อตำหนิ ข้อดี ข้อเสียนะคะ สำหรับเรื่องการสร้างแบบสอบถามก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ พบกับอาจารย์พัฒได้ใหม่ในวิดีโออื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ